ชั่วโมง 42 อะไรประมาณเนี้ยครับ
คือหนูรู้สึกว่ามันท้าทาย มันคือสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะ แล้วแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้มันควรได้ลองก่อน
จริงๆแล้วมันคือเป้าหมายอันหนึ่งที่ไม่ได้คิดเอาไว้ว่าจะอยากทำเลย รู้ว่ามันมีคำว่ามาราธอนอยู่ ทำไมเราถึงไม่เป็นหนึ่งในนั้นที่จะสามารถพูดกับทุกคนได้ว่าเราได้วิ่งมาราธอนแล้ว วางโทรศัพท์ครับ วันแรกที่มาชวน ฮารุบอกไม่ฮารุทำไม่ได้
ทำไม่ได้ดูทำไม่ได้สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันคือใจมันต้องมาก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจมันมาที่เหลือมันจะทำได้
ชั่วโมง 42 อะไรประมาณเนี้ยครับ ครับ
พี่เกิน6สิ
จะกี่นาทีกี่วินาทีแต่เป้าหมายคือ
จบ
พอดีเด็กๆเขาติดเรียนกันครับช่วงนั้น ก็เลยคงไม่ได้ไปใช่เสียใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอยากให้ไปเกียวโตมากอยากให้ไปดูพวกเราวิ่งอยากให้ไปเที่ยวด้วยกันผมว่าบรรยากาศของกลุ่มของเราก็น่าจะสนุกสนานครับแฟนแฟนสามยอดกุมารกับกายฮารุแฟมิลี่นะครับฝากเชียร์กันด้วยครับผมเราสองคนจะตั้งใจสุดๆแล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกๆคน
ใช่
CWX นะครับที่ชวนพวกเราถ้าไม่ได้มี CWX มาชวนจริงๆแล้วอ่ะ goal นี้มันก็จะไม่ได้ถูกเด้งขึ้นมาในชีวิตเราเลยอะแล้วมันเป็นกิจกรรมคู่สามีภรรยาที่ผมว่าดีสนุกแล้วก็ชวนกันมีสุขภาพที่ดีขึ้นจะได้อยู่กับลูกได้นานขึ้นด้วยครับ
ใช่